จัดพิธียกหลวงพ่อปานองค์ใหญ่สู่ศาลาสองชั้นท่ามกลางการแห่แหนร่วมงานนะครับของผู้มีจิตศรัทธาอย่างเนืองแน่นไปติดตามรายละเอียดได้จากคุณรัติกรสะดวกกิจครับ
วัดปานประสิทธาราม ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ จัดพิธียกหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ขึ้นประดิษฐานบนศาลาสองชั้น ท่ามกลางการแห่ร่วมงานของผู้มีจิตศรัทธาอย่างเนืองแน่น คณะสงฆ์วัดปานประสิทธาราม โดยพระครูโสพลสุตาทาน เจ้าคณะตำบลคลองด่าน เจ้าวาดวัดปานประสิทธาราม ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์วัดปานประสิทธาราม และผู้มีจิตศรัทธาจัดพิธียกหลวงพ่อปานซึ่งมีการเททองหล่อนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในส่วนฐานหน้าตักและส่วนเอว ขึ้นประดิษฐานบนศาลาสองชั้น โดยมีพระครูโสพลสุตาทาน เจ้าคณะตำบลคลองด่าน เจ้าอาวาสวัดปานประสิทธารามเป็นประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้พระครูปรีชาประภากร เจ้าวาดวัดหงส์ทอง ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา พระครูประหลัดรณชัยเตชะปัญโยเจ้าวาดวัดจุกเชอ ตำบลคลองจุกกระเชอ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา พลโทกิติเทพเจียนสมัย ที่ปรึกษากองบัญชาการกองทัพไทย นายธวัชชัยนามสมุทร นายอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการร่วมในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในพิธียกหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ พร้อมพิธีทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างศาลา เพื่อประดิษฐานหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ ขนาดความสูงสองชั้น รวมไปถึงเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ประวัติหลวงพ่อปานและความเป็นมา วิถีชีวิตของชาวคลองด่าน โดยสามารถรวบรวมกำลังศรัทธาได้มากกว่า หกแสน บาท ทั้งนี้ทางวัดได้ทำการจัดสร้างอาคารเพื่อจะประดิษฐานหลวงพ่อปานไว้ และก่อสร้างไปแล้วเสร็จกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองรับการประดิษฐานของหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ ผู้ที่พลาดพิธียกองค์หลวงพ่อปานครั้งนี้ยังสามารถร่วมสร้างอาคารประดิษฐานหรือร่วมเป็นเจ้าภาพยกศีรษะของหลวงพ่อปานในครั้งหน้าเดือนกรกฎาคมได้ สามารถติดต่อสอบถามโดยตรงได้กับทางวัดหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก
ว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ มีเรื่องของประเพณีที่มีการยกพระ นะครับหรือว่าหลายต่อหลายพื้นที่ก็มีการยกพระแบบนี้หรือเปล่าครับพระอาจารย์ครับ
ก็จะจัดเป็นวาระไปเพื่อที่จะได้เป็น
ครับ
สถานที่สักการะบูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามพื้นที่ต่างๆที่มีพระเกจิอาจารย์หรือครูบาอาจารย์ที่เขาเคารพนับถือ ก็จะได้ไปกราบไหว้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการได้ระลึกถึงครูบาอาจารย์นั้นให้ระลึกถึง คำสอนของท่าน
ครับ
ให้ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ท่านปฏิบัติถ้าเราได้น้อมนำมาปฏิบัตินั้นน่ะอาจได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติบูชา ซึ่งถ้าเราได้ มีครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือเนี่ย การนำดอกไม้บูชาเรียกว่าอามิสบูชา
ครับ
แต่การน้อมนำคำสอนของท่านมาปฏิบัติ เรียกว่าปฏิบัติบูชาถือว่าสำคัญที่สุด เราปฏิบัติบูชาสิ่งที่เราจะได้ก็คือความสุขความเจริญ เพราะผู้ที่ปฏิบัติธรรมนั้นจะไม่ตกต่ำอย่างแน่นอน
ขอบคุณครับพระอาจารย์ครับ ลงใต้ไป